เชฟบูมครับ คุณประมูลเวลาไว้ที่ 40 นาที 5 4 3 2 1 เริ่มครับ
เหลือเวลาอีก 40 นาที
คุณต้องยกระดับกุ้งแพด้วยน้ำมันเพียงแค่เศษ1/4ขวด คิดว่าจะพอไหม
พอค่ะเชฟ หนูก็พลิกด้านเอาค่ะ
ถ้าเกิดน้ำมันมันไม่ท่วมกุ้ง แล้วก็แค่พลิกมันค่ะ
เรื่องง่ายๆแค่นี้ไม่เห็นจะยากเลยค่ะ
มันจะยกระดับมันยังไงเนี่ย
บูมจะ deconstruct มันค่ะ แบบว่าน้ำจิ้มก็จะมาทำเป็นไอศครีม น้ำจิ้มมันจะมีแบบว่า peanut ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมาทำเป็น peanut butter
มั่นใจไหมว่าจะยกระดับได้จริง
มั่นใจว่าจะยกระดับได้จริง แล้วก็ถ้าจะจัดการเวลาได้จริงก็ ต้องตั้งใจทำแล้วค่ะตอนนี้
โชคดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ
เหลือเวลาอีก 10 วินาที
นับถอยหลังครับ
9
8 7
7
6 5 4 3 2 1 และหมดเวลา ยกมือขึ้นครับ
เชฟบูม นำอาหารมาเสิร์ฟให้กับพวกเราเลยครับ
ฟังจานบอยเสร็จแล้วหันมามองจานตัวเองก็รู้สึกจานของฉันแหละที่ต้องชนะ
เชฟบูมช่วยอธิบายจานนี้หน่อยครับ
จานนี้ก็จะเป็นกุ้งแผ่ค่ะ โจทย์ก็คือยกระดับกุ้งแผ่นะคะ ในจานนี้ก็จะมีกุ้งแผ่ทอดค่ะ ที่บูมทำเป็นสไตล์ภาคใต้ที่แบบปกติภาคใต้เขาจะต้องมีเครื่องแกง แต่ว่าบูมใช้เป็นขมิ้นตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดแทนค่ะ ข้างบนนะคะจะเป็นไอศครีมอาจาดที่มีผักชี peanut butter แล้วก็พริกค่ะ ส่วนเจลด้านบนนะคะ จะมีราสเบอร์รี่เจลค่ะ แล้วก็เมาโตใบมะกรูดค่ะ
งั้นมาลองชิมกันครับ เชฟบูมได้น้ำมันเพียงแค่เศษ1/4ขวดในการทำกุ้งแพทอด ปรากฏว่า มันกรอบดีมากครับ
ขอบคุณค่ะ
และไม่กรอบอย่างเดียวนะ เมื่อกี้บอกว่าทำเหมือนกับของทางภาคใต้ คือใส่เครื่องแกงลงไปด้วย มันมีรสชาติขึ้นมา มันเพิ่มความหอมของกุ้งแพทอดอันนี้ อันนี้ถือว่าเป็นการชูวัตถุดิบกุ้งแพทอดให้โดดเด่นออกมา ไอศครีมตัวนั้นทำจากอาจาดและมีถั่วลิสงอยู่ เป็นของกึ่งข้าวกึ่งหวานที่เยี่ยมมากครับ
ขอบคุณค่ะ ตัวลอยละแบบ รอดละ
เชฟบูม เชฟเห็นครั้งแรกหน้าตาถือว่าธรรมดามาก แต่ถือว่าน้ำมันแค่นี้1/4ขวดทอดออกมาได้กรอบอย่างนี้ รสชาติต่างๆ กินคู่กันได้ดีมากจานนี้คุณเอาตัวรอดได้ถือว่าเก่งครับ
ขอบคุณค่ะ
เครื่องเคียงของคุณที่ใส่เข้ามาด้วยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไอติมอาจาดไม่ว่าจะเป็นราสเบอร์รี่ที่เป็นเจลรวมทั้งถั่วที่คุณทำมาเป็นคล้ายๆเหมือนกับ crumb เนี่ยมันช่วยชูรสชาติจานนี้ให้สมบูรณ์แบบและเป็นรสชาติที่ใหม่ขึ้นมา เก่งมากครับ
ขอบคุณค่ะ
บูมยอมรับทุกคอมเมนต์ที่กรรมการพูดมาในวันนี้ทั้งหมดเลยค่ะ เพราะว่าจานบูมดีไง
Heliconia H Group.